มิตซูบิชิ เฮฟวี่ อินดัสทรี เสร็จสิ้นการผลิตเครื่องกำเนิดไอน้ำทดแทน สาม เครื่องสำหรับโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ของ อิเล็กทริกเดเฟนส์ วันที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันยี่สิบสี่ มิตซูบิชิ เฮฟวี่ อินดัสทรี หรือ เอ็ม เอช ไอ จัดพิธีการผลิตกำเนิดเครื่องไฟฟ้าทดแทน สาม เครื่องให้เสร็จสิ้นสำหรับโรงงานไฟฟ้านิวเคลียร์ของ อิเล็กทริกเดเฟนส์ หรือ อี ดี เอฟ ในฝรั่งเศส ณ โรงงานโกรเบของ เอ็ม เอช ไอ เมื่อวันที่ สิบเก้า เอ็ม เอช ไอ ได้รับคำสั่งซื้อเครื่องไอน้ำทดแทนจำนวน เก้า เครื่องจาก อี ดี เอฟ ทาง เอ็ม เอช ไอ กำลังผลิตเครื่องกำเนิดไอน้ำที่เหลืออีก หก เครื่อง เอ่อ ทาง อี ดี เอฟ เนี่ยเลือกซัพพลายเออร์สำหรับเครื่องกำเนิดไอน้ำทดแทนสำหรับโรงงานไฟฟ้านิวเคลียร์ปฏิกรณ์ไอน้ำแรงสูง หรือ พี ดับเบิลยู อาร์ ขนาด เก้า ไมโครวัตต์ ผ่านขบวนการประมูลระหว่างประเทศโดย เอ็ม เอช ไอ ได้รับคำสั่งซื้อร่วมกับ โอเน็ต เทคโนโลยี หรือ โอเน็ต ตัวเครื่องมีความสูง ยี่สิบเอ็ด เมตร หนัก สามร้อยสามสิบ ตัน ผลิตจากเหล็กอัลลอยต่ำ เครื่องผลิตไอน้ำแต่ละเครื่องจะประกอบไปด้วยเครื่องถ่ายเทความร้อนมากกว่า สี่พันห้าร้อย ท่อ ทำจากโลหะผสม ที ที หกร้อยเก้าสิบ เครื่องกำเนิดไฟฟ้าเป็นหนึ่งองค์ประกอบสำคัญของ พี ดับเบิลยู อาร์ โดยถ่ายเทพลังงานความร้อนที่สร้างขึ้นในถังปฏิกรณ์จากระบบทำความเย็นหลักไปยังความเย็นรอง โดยใช้ไอน้ำขับเคลื่อนกังหัน เครื่องกำเนิดไอน้ำเป็นส่วนประกอบขนาดใหญ่ที่ต้องการความปลอดภัยและความน่าเชื่อถือเป็นพิเศษ และต้องการความแม่นยำการตัดเฉือนสูงที่ความหนา ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง มิลลิเมตร ดังนั้นการผลิตเครื่องกำเนิดไอน้ำจึงต้องอาศัยความสามารถในการออกแบบและการผลิตค่อนข้างสูง ทาง Mitsubishi Heavy Industries ดำเนินธุรกิจเกี่ยวกับอุปกรณ์ไฟฟ้านิวเคลียร์ในตลาดพลังงานนิวเคลียร์โลก และจัดหาเครื่องกำเนิดไอน้ำทดแทนจำนวน สามสิบเอ็ด เครื่องให้กับหลายประเทศ เช่น ฝรั่งเศส เบลเยียม สหรัฐอเมริกา โดย สิบห้า เครื่องจากทั้งหมด สามสิบเอ็ด เครื่องเป็นของ Electric Defense ซึ่งเป็นสำนักงานใหญ่ในกรุงปารีส และเป็นหนึ่งในซัพพลายเออร์ไฟฟ้าขนาดใหญ่ โดยดำเนินงาน พี ดับเบิลยู อาร์ จำนวน ห้าสิบหก แห่งในประเทศฝรั่งเศส เมื่อพิจารณาขยายเวลาดำเนินการออกไป สี่สิบ ปีตามกำหนดนโยบายของรัฐบาลฝรั่งเศส ปัจจุบันบริษัทกำลังเปลี่ยนเครื่องกำเนิดไอน้ำที่มีอยู่ในโรงงาน พี ดับเบิลยู อาร์ ซึ่ง ซึ่งดำเนินงาน ในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งเก้าแปดศูนย์ ครับ ครับ